สวัสดีสบายดี FC สู่ผู้สู่คน อากาศนี่กะฮ้อนๆ อ้าวๆ เทาๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ข้อยแล้ว โอ้ย มื้อเช้านี่กาน้าเพิ่นโทรศัพท์มาหาข้อย ข้อยก็บ่ได้เข้าใจหยังดอกพี่น้องเอ้ย กาน้าว่าเห็นแล้วคลิปแม่น้อย เอาคลิปหยัง ข้อยว่า เอาเบิ่งคลิปข้อยก่อนเด้อว่า เพิ่นเลยเล่าเหตุการณ์สู่ฟัง เพิ่นโทรหาข้อย หลังจากข้อยมาแต่ใส่บาตรแล้วกาน้าโทรศัพท์มาหา ว่าอันอ้ายเจ้าเข้าใจข้อยผิด อันข้อยไปหาเฒ่าเตอ ไปหาแลอันเพิ่นน่ะสิเอาผ้า เอาง้าว ว่าสิจะถอดง้าวว่า ยาวพี้ กาน้าว่า ง้าวก็ง้าวขี้เมี่ยงน้อยๆ หนึ่งหั้นแหละ แล้วสิฟันคอกาน้า ฟันคอแล้ว แล้วสิย่างเข้าคุก เพิ่นว่าซี้ เพิ่นเข้าใจกาน้าผิด ว่ากาน้านะฟันกกไม้แถวนี้ว่าซี้นะ ข้อยละงึดอ้ายข้อย มื้อนั้นเพิ่นก็มาได้พี่น้อง เพิ่นมา เพิ่นเว้าว่า ไผฟัน เพิ่นว่าได้ เพิ่นย่างมา เพิ่นฮ้าย ฮ้ายแบบหน้าเคร่งเครียดเลยได้ เพิ่นมาขนไม้เพิ่นมื้อนี้เด้ ไม้เฮือนไม้ซาน เพิ่นก็ถามพ่อวันแหละ ไผฟันของข้อย เพิ่นว่า อ้าว เอา ข้อยว่า อ้าว ก็เจ้าของดินเขาแล้วฟัน ข้อยละว่าซี้เนาะ ไผสิฟัน คันบ่แม่นเจ้าของดินเขาฟัน ดินเขา เขาสิถม เขาสิเท เขาสิเฮ็ดเฮือนอยู่แล้ว ละว่าซี้เนาะ เพิ่นละว่า อัน บ่ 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 เพิ่นว่า มีคนเว้าว่าผัวอีอ้นว่า <laughs> ข้อยว่าเขาเลิกกันแล้วกับนางอ้นนั่น เขาบ่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันหนึ่ง เขาเลิกกันแล้ว กาน้ามาฟันเขา ฟันของนางอ้นพุ้น บ่แม่นฟันในนี้ ข้อยว่า ฟันนี่นั่น เจ้าของเขาฟัน เขาสิไปมีสิทธิ์ฮ้ายเขาได้ในเนาะพี่น้อง ดินก็ขายให้เขาแหละ สิไปมีสิทธิ์เว้าให้เขาได้ในแบบใดแหละเนาะ แม่นบ่ทุกคน เพิ่นเลยจับง้าวออกมาใส่ลุงวัด แล้วก็ทำหน้าทำตา ตาเขียวตาเหลือกคือสิฆ่ากาน้านี่นะ ว่าซี้ซะ กาน้าว่า เอากูแม่เฒ่าน้อยเอ้ยว่า เฮาเลยบ่กล้าสิไปหาฮอดบักเตอร์ได้นี่ว่า โอ้ย ลาวนั่นหนึ่งมานั่น ลาวหาเด้อ อ้ายข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิเล่าสู่ฟังเหตุการณ์มันเนาะ ลาวคนบ่อยากพอแน่ คนบ่เต็มแน่ ลาวคนแบบว่า 50 50 สะไปลาวซัก ลาวก็ล้ม ซักแล้วก็ล้ม ลาวเป็นบ้าหมูนะ เป็นลมซักนะพี่น้องว่าซี้ซะ ลาวเป็นลมซัก ลาวนั่น ลาวคนซักตลอด แบบลาวเสียจิตจักหน่อยหนึ่ง บ่ต้องถือสาลาวเด้อกาน้า ข้อยว่า อันหยังเรื่องนี้ข้อยบอกลาวเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเว้าว่า ฝากบอกลาวแหน่เด้อแม่เฒ่าน้อยเอ้ย ลาวสิฟันเฮาได๋ว่าซี้ บ่เป็นหยังดอก ข้อยสิบอกให้ดอก ข้อยบอกลาวตั้งแต่มื้อลาวมาขนไม้เรียบร้อยแล้ว ข้อยบอกลาวนะพี่น้อง ข้อยว่า เขาเป็นคนฟัน เขามาบอกหลายเทื่อแล้วว่าให้ขนไม้ออกเด้อ เขาสิหานกกไม้กกตอก เขาสิถมดินถมดอนเขา เขาบอกจังซี้เนาะ ข้อยก็บอกให้นางแขก แม่ไอติมนั่น เมือบอกเด้อ ข้อยว่า โอ้ย เอากล้องหลังก่อนพี่น้องเอ้ย มันมืด เมื่อยบ่
โอ้ย บักไม้
ฮะ
บักไม้
เขาก็ให้ลุงพงเมี้ยนให้เขานี่ ของดินเขา เขาอยากพันอยากฮ้านก็เรื่องของเขา เขาบอกก็เด้เนาะ เพิ่นสิไปฮ้ายกาน้าได้แนวใดพี่น้อง ให้เพิ่นลงไปฮ้ายใส่กาน้า ให้ลงใส่กาน้าว่ามึงเป็นคนพัน ว่ามีคนเว้ามา มีคนบอกมา แต่ว่าข่อยนั้น แม่ไอติมเว้าว่า นางนี้เป็นคนบอกนี่ อีสีนี้นี่ แม่อีต้นหอมนี่บอกนี่พี่น้องเอ้ย ข้างๆ เฮือนนี้ หาเรื่องใส่กาน้านั่น ของเพิ่นบ่ถืกกับนางอ้นเด้ บ่ถืกกับข่อยเด้ เพิ่นน่ะบ่ถืกหมู่เด้ เฮือนหลังเดียวนี่พี่น้องเอ้ย เฮือนเพิ่นหลังเดียวนี่ เพิ่นบ่ถืกหมู่เพิ่นนั่น หมู่คนอื่นเขาถืกกันเมิดแถวนี้นั่น เพิ่นแลบ่ถืกหมู่ เพิ่นเห็นบักน้ามันพันว่า ผัวอีอ้นพันว่า อ้าว เพิ่นมาขนไม้ มื้อนั้นก็ตาเขียวตาเลือดว่า มึงเป็นคนพัน ไผเป็นคนพันไม้ พร้ากูสิพันหัวมัน มึงอย่ากูเห็นเด้อว่า ง่าวกูพันหัวเด้อ เพิ่นละว่าซี้ได้พี่น้องเอ้ย ข่อยว่า โอ้ย วัด มึงอย่าเป็นบ้าหลาย ข่อยเลยด่าเพิ่นเนาะ มึงอย่าสะเงอะหลายบักผีบ้า ข่อยว่าซี้นะ ข่อยด่าอ้ายข่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ มึงหันสะเงอะแล้ว เขาซื้อดินแล้วมันดินเขา มึงเอาไม้มาฝากของเขานั่น มึงควรขนออก เขาบอกให้ขนออกแล้ว ข่อยละว่าซี้หั้นนะพี่น้อง บักน้ามันบ่ได้พันอยู่ในนี้ ข่อยละว่าซี้ มึงสิไปฮ้ายเขาเฮ็ดหยัง เพิ่นใส่อ้นนะ เพิ่นว่า เพิ่นมาเพิ่นก็ถามหา เพิ่นถามหาสาวอ้นนำ ข่อยละฮ้ายเพิ่นบัดนี้ มึงสิเฮ็ดหยัง ข่อยละว่าซี้ มันคนละอย่างกัน คนละส่วนกัน ไม้มาฝากในดินเขา มึงมีสิทธิ์ไปเว้าเขาหยัง ดินเขาซื้อเลย มีสิทธิ์เรื่องหยัง ข่อยว่า ข่อยฮ้ายเพิ่นเนาะ เขาเป็นคนพันหมดนี่ เขาเป็นเจ้าของดิน เขามีสิทธิ์เฮ็ดในดินในดอนเขาได้ มึงเข้าใจบ่บักผีบ้า ข่อยว่า ข่อยด่าเพิ่นเด้ มึงนี่ตั้งคนสะเงอะ มึงเข้าใจคักๆ ข่อยว่าเพิ่นเข้าใจแล้ว บัดนี้เฒ่าเตอร์มาแต่ไทย กาน้าเลยไปหาเฒ่าเตอร์ เพิ่นเลย โอ้ย ดึงง่าวออกมาใส่ ย่างมาลู่ๆ มาตาเขียวตาเซ็งนะใส่กาน้า พี่น้องเอ้ย สิว่าแนวใดอ้ายข่อย โอ้ย กาน้าเลยโทรมาบอกข่อย บอกลาวให้ลาวเข้าใจเด้อว่า ข่อยว่า เอ้า ข่อยบอกลาวสองเทื่อแล้วได๋ ลาวแหละพันกกกะทัน พันกกบกกกอิหยังของลาว ลาวพันถิ่มหมด ลาวสิถมดิน ลาวสิเฮ็ดเฮือนอยู่เด้อจ้ะเนาะ เขาก็ไปพันถิ่มบัดนี้ เพิ่นแลมาขึ้นมือขึ้นเจียใส่สิตีบักน้าบัดนี้ เอ้า น้ามาตายรถกูบัดนี้ <laughs> บ่กล้าไปเฮือนนึงกะน้ามา ข่อยก็เลยบอกว่าอย่าไปถือสาลาวเด้อ ข่อยบอกลาวหลายเทื่อแล้ว แล้วข่อยสิบอกอีกดอก ข่อยละว่า แล้วเพิ่นผัวอีอ้นน่ะ ฟังผัวจะได้เขาปากันแต่ดน เขาเลิกกันแต่ดนแล้ว ข่อยละว่าซี้หั้นนะ พี่น้องเอ้ย เรื่องราวมัน กาน้าว่าเกือบข่อยถืกพัน แม่เฒ่าน้อยเอ้ย ให้ข่อยย้าน ข่อยก็บ่ย้านดอก หากเฮาบ่อยากถือสาคนบ้าเนาะ แม่นบ่ทุกคน ตายแหละ ข่อยบอกลาวเลยได้ บ่แม่นข่อยบ่บอกลาว ข่อยว่า เพิ่นโทรหาข่อยมื้อเช้านี่ ข่อยบอกเด้อน้าเด้อ บ่แม่นเฮาสิบ่บอก บอกแล้ว แต่ว่านี่ อีสีนี่แม่อีต้นหอมนี่แหละหาเรื่องว่าอันผัวอีอ้นฟันว่าซี่ อันแม่ไอติมเล่าสู่ข่อยฟัง ข่อยว่า เอ้าแขก มึงคือบ่ไปบอกอีแม่แน่ ไปบอกบักวัดแน่ อันว่าบักน้ามันบ่ได้ฟันต้นไม้ในนี้ เขาผู้เป็นเจ้าของดินนี่ฟันเอง สิไปด่าบักน้าเฮ็ดหยัง ไปด่าอีอ้นเฮ็ดหยัง มันบ่แม่น คนละส่วน คันเขาอยากเอาเรื่องหาได้ได โตเอาไม้มาฝากอยู่นำเขา โตก็ยังสิมีสิทธิ์ด่าเขา เอาไม้มาฝากในดินเขา ยังมีสิทธิ์มาฮ้ายเขา เขาบอกเป็นเดือนแล้วให้ขนออก ขนออกนี่ มีแต่ว่าคาเวียก มีแต่ว่าไข้ เขาก็ฟันกกไม้ทับโลดแหละพี่น้องเอ้ย ว่าซี่ซะ มีแต่ว่าไข้ มีแต่ว่าเจ็บ มีแต่ว่าเป็น คันสิให้ไผขนก็ย้านแต่เขาเอาไม้เพิ่น แม่เฒ่าก็ได้ โอ้ย เมื่อยนำลาว แล้วก็เป็นเรื่องเป็นความผิดกันย้อนได้เลยเนี่ย เจ้าของดินเขาฮู้ว่าฮ้ายนี่ ปะโธ่ เขาไหมปากเพิ่นจะหน่อยฮะ เขาบ่ฮู้เท่าถึงการในอ้ายของคนสะเงอะเนาะพี่น้อง อันเบิดเลย เป็นแต่กะบาปกะหน้า เฒ่าสุภาพก็โดนนำพี่น้องเอ้ย โดนไปนำกันตามๆ กัน เขาฟันแล้วเขาก็จ้างลุงพงมาเมี้ยนมามัดดินเขา เขาสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน เขาสิให้พ่อหวันกับกะน้านี่เฮ็ดให้ เรื่องเฮือนเรื่องซานเรื่องดินนั่นนี่นะ นางอันนี้ก็ปากเป็นๆ ได้ อีเฮือนใกล้ๆ นี่กะ น้องสาวก็แท้จริง แต่ว่าน้องบ่แม่น เขาบ่นับถือ บ่เคารพเฮา เฮาก็บ่ได้ว่าเขาเป็นน้องเป็นนุ่งได้พี่น้อง เทิงสิสายเลือดก็คนละส่วนกันได้ เว้ามันหมดได้ ข่อยก็บ่ได้สอได้ ข่อยก็ได้ประสาทข่อยขึ้นคือกันได้พี่น้องเอ้ย เออ ข้างหน้าว่า โอ้ย แม่เฒ่าน้อยเอ้ย เฮารถ ลุงวัดเป็นคนในแบบนี้ อ้ายเจ้านะ โอ้ย ข่อยก็บ่ฮู้นำลาวแล้ว ข่อยว่า ลาวหนึ่งมาแล้วก็คนสะเงอะ คนผีบ้า อย่าไปถือสาลาวซะ ลาวสัก ลาวเป็นมาหลายเถื่อแล้ว ลาวอยากฮ้าย ลาวมีแต่ถอดง่าว ข่อยบอกเลย มึงสิเอาเรื่องเจ้าของดินพี้ มึงมาเอาโลดเรื่องนั้น มึงหาญบ่ โก้ย เขาสิหิ้งมึงเข้าคุกนะ ข่อยว่า มึงอยากอยู่คุกบ่ ข่อยว่าซี่เนาะ ข่อยเลยเว้าให้เพิ่นมาแบบนั้นพี่น้องเอ้ย ข่อยบอกเลยได้เทื่อหนึ่ง บ่แม่นข่อยบ่บอกได้ ยังเข้าใจยากเด้ เขาให้แน่ลุงพงษ์ โอ้ ขวดแก้วบ่ เออ ลากเอาไปถิ่มทางอื่นเนาะ คนเข้าใจยากพี่น้องเอ้ย ข่อยก็บ่จักแนวสิว่า ฮ้อนแฮงพี่น้อง ขึ้นมาเฮือนแล้วบ่ไหวละ ฮ้อนอีหลี
โอ้ย อยู่ในนี้แป๊บนึงมันก็เย็นแล้ว
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน บ่ไหว บ่ไหว แล่นขึ้นมาเฮือนเลย มันเอ้าแบบฮ้อนๆ นะพี่น้อง มันเอ้าแบบเอ้าฮ้อนๆ นะ สิเว้าเดี๋ยวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เรื่องราวมันก็ไปตีต้นกะน้ากับสุภาพ สุภาพก็เกือบโดนไปนำ โอ้ย จะแม่นชาติลุงวัด ข่อยบอกอย่าจะถือสาลาวเด้อ ลาวคนนั้น ลาวก็เป็นลมสักนะพี่น้อง ลาวสักตลอด เส้นเอ็นลาวขาดหมดแล้วแหละ มึงหมดนะ บ่สนในไผเว้าหยังก็ขึงก้าวเฮ็ดคือโตเก่งนี่ได้ โอ้ย เฮ็ดครึ่งก้ามครึ่งได้อยู่นำแม่ ขนาดแม่เองนะ แม่ข้อยแท้ๆ นั่น ลาวประสาทขึ้นนั่น ฮู้บ่ลาวเฮ็ดในแบบใดพี่น้อง ลาวแกว่งเกิบข้ามหัวรถ ลาวเอาง้าวขู่เลย แม่เฒ่าก็ย้านแหละ เป็นเวรเป็นกรรม เฮือนหลังหนึ่งก็ต้องมีคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อเพิ่นมาขนไม้ขนตอก แม่เฒ่ายั่วใส่เพิ่น อ้อยเพิ่น มักให้ยั่ว มักให้เว้าดี มักให้อ้อย ไผเว้าบ่ม่วน มาอยู่เฮือนอยู่ซานแล้วแม่นว่าเขยก็อย่า ไผก็อย่าได้ พอไอติมนี่แฮงเอาง้าวไล่สิฟันเขา เพิ่นน่ะ เอาง้าวไล่สิฟัน พอไอติมมันนั่นแม่นของง่าย มื้อเพิ่นมาขนไม้น่ะ ข้อยก็บอกไปแล้ว เพิ่นมาเพิ่นก็หน้าบูดหน้าตึง เฮ็ดหน้าอยากฮ้ายใส่ผัวข้อยแหละ ใส่ไอ้หวันแหละ เฮ็ดว่าแม่นไผไปฟันกกไม้กกตอก มึงให้กูฮู้เด้อ ฟ้ากูสิฟันคอขาด กูสิย่างเข้าคุกเว้ย ข้อยก็โดดลงไป บัดนี้ข้อยย่างลงไปเนาะ วัดมึงเว้าให้ไผวัด ข้อยว่า ข้อยย่างลงไป มึงเว้าให้ไผ มึงถามหน้าถามหลังแหน่ มึงเฒ่าพอจะตายแล้ว ผมมึงหงอกหมดแล้ว ข้อยว่า ข้อยด่าเพิ่นจังซี่ มึงอย่าผีบ้าหลายมึงหั่น แฮงบ้ามึงแฮงสะเงอะเนาะ ข้อยว่า มึงถามหน้าถามหลังแหน่ เขาเป็นเจ้าของดินอะไรพัน ข้อยว่า เจ้าของดินเนาะพี่น้อง เขาก็พันของเขา ไผมาพัน เพิ่นลามพระลามจั่ว ข้อยก็ด่าเพิ่นซะ มื้อนั้นก็ถืกด่าเลยเทื่อหนึ่ง น้าเอ้ย แม่นว่าอันนั้นเฮาบ่บอก เฮาบอกแล้ว น้าบ่ได้พันเด้อ บ่ได้เฮ็ดเด้อ มาแล้วโวยวาย หน้าเข่งหน้าตึงใส่ ปาโต ข้อยก็ใส่เพิ่นโลด มึงเป็นบ้าบ่ ข้อยว่า ข้อยก็ด่าเพิ่นแหละ มึงแฮงสะเงอะเนาะ มึงเฒ่าสิตายแล้ว ถามหน้าถามหลังก่อน ก่อนสิเว้าหยังหั่น ไปเว้าซุมสี่ซุมห้าใส่ผู้นั้นผู้นี้ เดี๋ยวเขายิงมึงเข้าคุก ข้อยว่า ดินเขาซื้อแล้ว เขาอยากพัน อยากถางกับสิทธิของเขา บ่แม่นดินมึง มึงมาห้ามเขาเฮ็ดหยัง ข้อยละว่าเนาะ มันบ่แม่นดินมึง ดินเขาซื้อแล้ว เขาอยากพันก็เรื่องของเขา เขาอยากถางก็เรื่องของเขา มึงเอาไม้เฮือนมาฝาก อีแม่เอาไม้เฮือนมาฝาก เอาไม้เฮือนมาฝากอยู่ในดินเขา เขาบอกให้ขนออกหลายเทื่อบอกแล้ว 3 เดือนบอกแล้ว เขาก็พัน เขาสิถมดินถมดอนเขาเว้านะ เอา โอเค พี่น้องเอ้ย เว้าหลายก็แฮงยาวเนาะ ลาละจ้า คลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่จ้า